สถุลRshop และรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy โรกูนแกนพีชส่วนบริการไปดูในเพจได้เลยครับผม บอกเลยบริการหลากหลายจริงๆ ร้านนี้นะครับผม ไปใช้บริการเลย โอเคครับ ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมเลยนะ AutoXD ครับผม วันนี้จะมาทำอะไรก็จะมารีวิวแบบจริงๆจังนะครับผมก็คือเพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย คือผมรีวิวแบบ รีบอะนะฮะโอเคเพราะว่าผมก็คือผมรีบนั่นเองนะครับผมก็เพราะว่าผมจะไปฟาร์มเวลต่อนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยHallow scythe ผมเนี่ยมันได้Mastery 600ที่เรียบร้อยนะผมก็โอ้โหฟาร์มไปนะครับผมก็ทั้งวันเลยนะโอเคนะผมก็ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงมารีวิวตรงนี้เพราะว่าเพื่อนผมมาไปแบบ นู่นเขาไปฟาร์มเกาะใหม่กันหมดเลยนะครับผมก็ผมก็ปล่อยให้เขาฟาร์มไปเพราะผมเวลตันแล้วไม่ต้องการอะไรแล้วเพราะของก็มีครบแล้วนะผมโอเคต่อไปสิ่งที่ผมจะทำก็คือ Dragon Talon นะครับผมซึ่งจะใช้เวลานานน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม โอเคเอาเป็นว่า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติกันเลยดีกว่านะครับผมโจมตีปกติเนี่ยก็คือพูดตรงๆอ่ะคือโคตรชอบเพราะว่ามันโจมตีเร็วมากนะครับผม เห็นไหมแป๊บๆตายละคือมันโจมตีไวมากนะฮะ ชึบชึบชึบชอบชอบมากเลยนะครับ ชึบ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 นี่นะฮะ คือค่อนข้างที่จะไวนะครับผมแล้วก็แรงด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันดีกว่านะครับผม skill แรกเนี่ย ก็ชึบมันชื่อว่าDeath Cyclone นะครับผมอ่ะปล่อยไปเลย ส่วน damage ก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะ <laughs> คือแบบ นั่นแหละก็เท่าที่เห็นนะครับผมเพราะผมไม่ได้ดูเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูใหม่นะ skill แรกนะครับผม เนี้ย ชึบ ก็ถือว่าแรงไหมก็แรงนะครับผมแต่ว่าจะ combo อะไรยังไงผมอันนี้ผมยังไม่รู้นะครับผม combo ได้แค่ดาบอย่างเดียวอะเอาไป combo กับอย่างอื่นก็ยังไม่แน่ใจว่าจะไปใช้ได้หรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill 2กันดีกว่านะครับผมนี่ฮะ skill 2นะครับผมชื่อว่า Soul Execution Execution เนี่ยนั่นแหละน่าจะอ่านอย่างนี้เลยครับผม Soul Execution นะครับผมโอเคเอาเป็นว่า skill มันเนี่ยก็คือชึบอย่างนี้แล้วก็จับพุ่งแม่งไปครับผม มาอันนี้ผมไม่ได้ดู damage นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู damage กันดีกว่านะว่า damage เท่าไหร่กันนะฮะ โอ้ damage ประมาณ 3,000 เลยนะผมถือว่าแรงมากนะครับผม ไอเคียวนี่น่าจะแรงสุดๆเลยนะผมคือ skill เล่นปลาไป 3,000 เลยนะฮะโคตรแรงนะฮะโอเคซึ่งถ้าพูดถึง combo ดาบเนี่ย คือผมคิดว่ามัน combo อะไรยังไงผมคิดว่าแบบเอาไว้ ZX ดีกว่านะผม ก็แต่ก็แล้วแต่คนจะเล่น combo อะไรนะผมแต่ว่าดาบแบบcombo แค่ดาบอย่างเดียวเอาไว้ตอดคนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่อะคือทำอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ชึบเนี่ยฮะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมชอบทำนะครับผมเวลาไปฟาร์มหรืออะไรก็ตามอ่ะผมก็ทำอย่างเงี้ยนะครับผม ซึ่งแต่ถ้า combo กับ Dragon Talon อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ลองไปหาดูเอาเองก็แล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้ combo การ PVP ของไอ้ดาบนี้นะผมก็ไม่รู้จะไปเล่นยังไงให้มันชนะนะครับผมเอาว่าผมไม่รู้นะอันนี้ก็ถ้าไม่รู้จะเล่นไงก็ต่อแม่งให้ตายไปก็พอนะผมโอเคเพราะว่าคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมเอาว่าคลิปนี้ก็ไปแล้วผมบ๊ายบายส่วนวิธีการทำก็ดูจากคลิปที่แล้วได้เลยนะครับผมอ๋อแล้วก็ส่วนคลิปที่แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวไอไว้ให้นะครับผมโอเคเอาว่าคลิปนี้ก็ไปแล้วผมบ๊ายบายนะฮะโอเค